ระบบเทรดสั้นปั้นพอร์ตสำหรับใครที่กำลังหาระบบที่สามารถเทรดและทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับปั้นพอร์ตให้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ผมก็มีระบบเทรดถล่มตลาดในเวอร์ชันอัปเดตมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันนะครับสำหรับคนที่ชอบเทรดสั้นก็มักจะมีปัญหาเรื่อง spread เพื่อนๆพี่ๆหลายท่านก็บอกว่าเทรด เอ็ม ห้า ไม่ไหว เอ็ม หนึ่ง ไม่ได้นะครับเพราะว่า spread ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเทรดสั้นปั้นพอร์ตไม่ควรพลาดโบรกเกอร์ Eightcap เลยนะครับเพราะว่า spread ทองของเขาเนี่ยเฉลี่ยเพียงแค่ สิบสอง จุดเท่านั้นเองนะครับไม่มีค่าคอมมิชชั่นทำให้สายเทรดสั้นอย่างเราเก็บกำไรได้ไวขึ้น Eightcap เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำจากออสเตรเลียนะครับเปิดมากว่า สิบสี่ ปี เวลาเราฝากเงินเข้าไปเนี่ยเขาจะเอาเงินเราไปไว้ในธนาคาร เอ็น เอ บี นะครับเป็นธนาคารชั้นนำของออสเตรเลียเลยนะครับแล้วเขาก็ยังได้ใบอนุญาต เอ ซิก เอฟ ซี เอ แล้วก็ เอส ซี บี ด้วยนะครับ ปกติเราจะเทรดทองใน spread สิบสอง จุดเนี่ย บางโบรกต้องเสียค่าคอมมิชชั่น หรือมีขั้นต่ำในการเติมเป็นพันเหรียญก็มีนะครับ แต่ Eightcap ให้เติมขั้นต่ำเพียงแค่ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ที่สำคัญเลยที่ผมชอบมากๆ คือเวลาเราออกคำสั่งเนี่ยรวดเร็วมากๆ ใช้เวลาเพียงแค่ สี่ millisec ไม่มี reclose ไม่ปรับลดเลเวลเลทในช่วงข่าวอีกต่างหากนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ เหมาะสำหรับคนเข้าเร็วและออกเร็ว ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้หรือ แอดไลน์ Official at eightcapth เข้าไปได้เลยนะครับ จะมี support ไทยให้บริการตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ และถ้าใครสนใจสมัครนะครับ สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็จากที่ผมใช้มานะครับ ต้องบอกว่าเทรดทองต้อง Eightcap เท่านั้นจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเวอร์ชั่นของระบบเทรดถล่มตลาดนะครับ แล้วเราก็จะมา backtest นะครับ ถ้าคนที่ใช้ระบบเทรดถล่มตลาดใน เอ็ม ห้า เพียงอย่างเดียวเนี่ย จะสามารถทำกำไรได้ไหมนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่แทรกนะครับ Indicator มาที่ โหมดเทรนนะครับ เลือก Envelope Level นะครับ เราตั้งค่าที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด แล้วก็ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด เหมือนเดิมนะครับ พารามิเตอร์คือช่วงเวลา ห้าสิบ Deviation ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ วิธีเป็น Simple สีตามใจชอบได้เลย กดโอเคเข้าไป เราจะได้แบบนี้มานะครับ สำหรับเงื่อนไขของการเทรดสั้นหลายๆท่านที่ใช้ระบบเทรดถล่มตลาดเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะใช้เส้น ห้าสิบ อีกหนึ่งเส้นเป็นเส้นกลางนะครับ แล้วก็มาที่แทรก Indicator Moving Average ปรับเป็นเส้นสองนะครับ ผมจะใช้เป็นสีเหลือง วิธีเป็น Simple นะครับ กดโอเคเข้าไป ก็โดยเงื่อนไขเดิมนะครับ เมื่อเส้นตัดกันลง อย่างโซนนี้มีการตัดกันลงใช่ไหมครับ ตัดเส้นกลาง ห้าสิบ ลงมานะครับ เราจะ sell แล้วเก็บ ที พี ระยะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย จุดนะครับ ตามนี้ก็เก็บ สองร้อย จุดได้นะครับ เมื่อตัดกันขึ้นเราก็จะเก็บกำไรใช่ไหมครับ บริเวณนี้ขึ้นไปด้านบนก็ประมาณ สี่ร้อย จุด ตัดกันลงอีกนะครับ เราก็จะ sell แล้วก็เก็บกำไร สองร้อย จุดนะครับ อันนี้ก็ ที พี ไปได้นะครับ แต่บางท่านก็เสียดายที่เวลาเราเข้าแล้วเก็บ ที พี สั้นๆ กราฟวิ่งไปแล้วเราต้องรออีกนานกว่าจะถึงเงื่อนไขในการเข้าเทรดอีกครั้ง วันนี้ก็เลยจะมีเงื่อนไขเสริมเพื่อให้เรา run trend ได้ไกลมากยิ่งขึ้น ไปที่แทรกนะครับ moving average นะครับ เราจะใช้ moving average อีกหนึ่งเส้น เป็นเส้น หกร้อย นะครับ ผมจะตั้งค่าเป็นเส้นสีเขียวแบบนี้นะครับ อ่าเราก็จะได้เส้นแบ่งมาอย่างนี้นะครับ โดยเงื่อนไขเนี่ยจะมีการเข้าเทรดที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนิดนึงนะครับ แต่รับรองว่ามันจะช่วยให้เพื่อนๆพี่ๆทำกำไรได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ โดยการที่ว่าถ้าเกิดกราฟเนี่ยตัดขึ้นไปนะครับ สังเกต envelope นะครับ envelope เนี่ยอยู่เหนือเส้น หกร้อย ก็คือเส้นสีเขียว กรณีแบบนี้เราจะเล่น buy อย่างเดียว เมื่อกราฟตัดขึ้นเราจะ buy โดยการ เอส แอล เนี่ยเราจะมา เอส แอล ที่เส้นสีส้มเลยนะครับ กรณีที่มีการตัดขึ้นอย่างตรงนี้นะครับ เรา เอส แอล ที่เส้นสีส้มได้นะครับ จะเก็บ ที พี หนึ่ง เท่าก็ได้นะครับ หรือจะ run trend ไปเลยก็ได้ กรณี run trend เราจะไปปิดตรงไหน ปิดตอนที่กราฟเนี่ยทะลุออกมานอก envelope นะครับ เมื่อทะลุออกมานอก envelope เราพิจารณาปิดบริเวณนี้ก็จะได้กำไร ที พี หนึ่งต่อ สาม เท่านะครับ ระหว่างนั้นเข้าเพิ่มได้นะครับ เมื่อมีการตัดขึ้นระหว่าง อี เอ็ม เอ กับ envelope เราเข้า buy บริเวณนี้นะครับ เอส แอล ที่เส้นสีส้ม แล้วก็ปิด ที พี ตอนที่เขาออกมานอก envelope นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ที พี สอง ตัดลงเราไม่เข้า เพราะว่ามันจะสวนเทรนกับเส้นสีเขียวใช่ไหมครับ เรารอให้เกิดการตัดขึ้นบริเวณนี้นะครับ เราก็ buy บริเวณนี้เลยอีกหนึ่งไม้ เนื่องจากทฤษฎีนี้จะใช้ในการเข้าเทรดเนี่ยค่อนข้างบ่อย แนะนำให้ซอยไม้เป็นไม้เล็กๆนะครับ แล้วก็อย่าให้เสี่ยงมากจนเกินไป เพราะว่าทุกระบบมีช่วงเวลาที่ เอส แอล ติดกันนะครับ ที่สำคัญคือเพื่อนๆพี่ๆต้อง backtest ให้ดีๆนะครับ ตรงนี้ตัดขึ้นแล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ หลุดออกนอกกรอบนะครับ เราก็ปิดทำกำไร ที พี สาม เท่า ตรงจุดนี้นะครับ มีการตัดขึ้นอีกนะครับ หลุดออกนอกกรอบก็ ที พี ได้นะครับ เมื่อหลุดออกนอกกรอบมานะครับ กรณีที่ตัด envelope ทั้งสองเส้นลงแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้เป็นจุดเข้า sell แล้วเก็บสั้นได้นะครับ โดย เอส แอล ที่ High ก่อนหน้าเก็บ ที พี หนึ่ง เท่าเท่านั้นนะครับ กรณีที่สวนเทรนเส้นสีเขียว หลังจากนั้นมีการตัดขึ้นบริเวณนี้นะครับ เรา เอส แอล ที่โซนนี้นะครับ จุดนี้เราโดน เอส แอล ไป มีการตัดขึ้นบริเวณนี้อีกนะครับ เราก็เปิด buy นะครับ เปิด buy เสร็จเราจะไป ที พี ตอนที่กราฟเนี่ยออกไปนอก envelope นะครับ ตรงนี้ก็เก็บ ที พี สาม เท่าได้นะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะมีจุดเข้าบริเวณนี้อีกนะครับ แล้วก็ buy เอส แอล ที่ low ออกไปนอกกรอบเราเก็บกำไรได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้ก็มีจุดเข้า buy อีกนะครับ buy ตรงนี้นะครับ เอส แอล บริเวณนี้นะครับ ก็เมื่อทะลุออกนอกกรอบเราก็เก็บกำไรนะครับ จุดนี้ตัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ buy บริเวณนี้ เอส แอล บริเวณนี้นะครับ เราก็เก็บเมื่อเขาทะลุออกนอกกรอบไป ทะลุออกไปแล้วนะครับ ถ้าตัดลงมา สอง เส้น เราเก็บ ที พี หนึ่ง เท่า เอส แอล ที่ High นะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าเป็นที่เรียบร้อยได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ตัดลงมาเราไม่สนใจนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เงื่อนไขของการ sell สวนนะครับ ถ้า sell สวนคือต้องให้กราฟเนี่ยออกไปนอก envelope นะครับ ค่อย sell สวนเข้ามา ตรงจุดนี้มีการตัดขึ้นนะครับ เราเปิด buy ขึ้นไป จะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับมีการตัดลงมาแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ จุดนี้เรา เอส แอล ไปนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการตัดขึ้นบริเวณนี้อีกนะครับ ตัดขึ้นบริเวณนี้นะครับ เราก็เปิด buy นะครับ ก็จะเห็นว่าไม้นี้ขึ้นไปนะครับได้ถึง ที พี สอง เท่า อันนี้ก็ควรพิจารณาที่จะปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดนะครับ ตรงจุดนี้เราก็โดน เอส แอล ไป ถ้าจะให้ชัวร์นะครับ ถ้าเราไม่ปิดให้เอา เอส แอล มากันหน้าทุน เพื่อที่เราจะไม่กลับไปขาดทุนอีกนะครับ หลังจากนั้นมีการตัดขึ้นบริเวณนี้เราเปิด buy นะครับ โซนนี้เปิด buy ขึ้นไปนะครับ เปิด buy นะครับ กราฟทะลุออกไปนอกกรอบนะครับ เราปิดทำกำไรเมื่อกราฟทะลุออกไปนะครับ ให้เขาทะลุไปนิดนึงแล้วมีการหักหัวลงมานะครับ มีแท่งเทียนที่หักลงมาแบบนี้ แล้วเส้น เอส เอ็ม เอ ชี้ลงมานะครับ เราค่อยออกปิดทำกำไรนะครับ จะเห็นว่าจุดนี้นะครับ มีการตัดกันของ อี เอ็ม เอ กับ Envelope สอง เส้นนะครับ ถ้าเรา sell บริเวณนี้ จุดนี้เราโดน เอส แอล ไปนะครับ จะเห็นว่าการสวนเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องสวนนะครับ ถ้าเราเล่นตามเทรนเราจะเล่นง่ายกว่า จุดนี้มีการตัดขึ้นนะครับ บริเวณนี้เราโดน เอส แอล จะสังเกตว่าเวลาโดน เอส แอล เนี่ยเราโดนน้อยมากนะครับ เวลาเรากำไร ที พี สอง เท่าขึ้นไป ด้วยระบบใน Time Frame เอ็ม ห้า นะครับ ถือว่ากำไรพอสมควรเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ มีการตัดขึ้นของ อี เอ็ม เอ แล้วก็เส้นกลาง ห้าสิบ นะครับ เรา buy บริเวณนี้ เอส แอล ที่เส้นสีส้มนะครับ กราฟเนี่ยขึ้นไป พอขึ้นไปเสร็จ มีการตัดลงบริเวณนี้นะครับ เราจะพิจารณาออกครึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วก็ เอส แอล กันหน้าทุนไว้ ตรงจุดนี้เปิด buy กราฟวิ่งขึ้นไป ที พี หนึ่ง เท่าแล้ว ให้เราปิดออกครึ่งหนึ่ง สมมุติเราเปิดมา ศูนย์จุดศูนย์สอง เราปิดออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เก็บไว้ run ต่ออีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โดยการที่เอา เอส แอล มากันหน้าทุนไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มีไม้ run แล้วก็เพิ่มกำไรของการเทรดของเราให้ได้มากขึ้นนะครับ จุดนี้มีการตัดขึ้น กราฟขึ้นไปถึง ที พี หนึ่ง เราปิดออกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เหลือไม้ run ไว้อีกไม้หนึ่งกราฟก็ลงมาเคลียร์ไม้ run ได้นะครับ จุดนี้นะครับ ตัดขึ้นบริเวณนี้นะครับ เราก็เข้าออเดอร์ไปตามจุดที่เขาตัดนะครับ ขึ้นไป ที พี หนึ่ง เราปิดทำกำไรออกครึ่งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามาถึงบริเวณนี้นะครับ มีการตัดขึ้นตรงจุดนี้ แล้วก็เปิด buy เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าไป หลังจากนั้นก็มีการตัดขึ้นบริเวณโซนนี้นะครับ แล้วกราฟก็ sideway sideway ลงมานะครับ ลงมาไม่ถึง เอส แอล เรานะครับ ตัดขึ้นบริเวณนี้อีกนะครับ buy บริเวณนี้ เอส แอล ที่เส้นสีส้ม กราฟก็ยังลงมาได้อีกนะครับ แล้วมีการตัดขึ้นบริเวณโซนนี้นะครับ เราก็เปิด buy ถ้าว่าไม้ buy สามไม้นี้ยังไม่โดนเคลียร์ เอส แอล ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นกราฟก็พุ่งขึ้นไป เราก็สามารถปิดทำกำไรได้ เมื่อกราฟกลับเข้ามาบริเวณนี้ เมื่อเส้น อี เอ็ม เอ ตัดกับ Envelope เราสามารถ sell แล้วก็ เอส แอล ที่ High ได้เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ตรงนี้ก็เก็บ ที พี ไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าลงมายาวนะครับ ลงมายาวเลย เมื่อเขาเปลี่ยนเทรนนะครับ ขึ้นมาที่ด้านบน และมีการตัดกันลงนะครับ ตรงจุดนี้มีตัดหนึ่งครั้ง เราก็ sell นะครับ เอส แอล ที่ High ตรงนี้โดนเคลียร์ เอส แอล นะครับ ไม่เป็นไร เราเข้าใหม่ตอนที่เขาตัดลงบริเวณนี้นะครับ กราฟก็วิ่งลงไป ถึง ที พี หนึ่งเท่าปิดออกครึ่งหนึ่งนะครับ เอส แอล หน้าไม้กันทุนไว้ จะสังเกตว่าถ้าเรา เอส แอล หน้าไม้กันทุนไว้เนี่ยกราฟจะวิ่งลงไปได้ไกล มีการตัดขึ้น สอง เส้น เราเปิด buy เก็บ ที พี หนึ่งเท่านะครับอ่าตรงนี้ก็ ที พี หนึ่งเท่าไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กรณีสวน หลังจากนั้นมีการตัดลงบริเวณนี้นะครับ เราสามารถ sell ตรงจุดนี้ แล้วก็ เอส แอล ที่เส้นสีส้มนะครับ เก็บ ที พี หนึ่งเท่า เอส แอล กันหน้าทุนไว้ หนึ่ง ไม้นะครับ เพื่อ run ต่อ สุดท้ายกราฟหลุดออกไป สอง เส้นแล้วกลับเข้ามา ตรงนี้เราต้องปิดทั้งหมดนะครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นไปเคลียร์ แล้วก็ buy บริเวณนี้ เก็บ ที พี หนึ่งเท่านะครับ ด้วยเงื่อนไขก็ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไป backtest ดูนะครับ เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเทรดแค่ระบบนี้โฟกัสแค่ time frame เอ็ม ห้า นะครับ แล้วตอบตัวเองได้ว่าจุดเข้าจุดออกเราเข้าเพราะอะไร เราออกเพราะอะไร เรากำไรเพราะอะไร เราทำนอกเงื่อนไขไหม เราใส่อารมณ์ในการเทรดไหม เรา overtrade ไหม เราพอร์ตแตกเพราะอะไร ถ้าตอบทุกอย่างได้นะครับ แล้วแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดตัวเองได้นะครับ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลครับ แค่เราตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นกับมัน ที่สำคัญคือเราต้องตรวจสอบตัวเราเองได้ตลอดเวลา backtest ให้เยอะๆนะครับ นักกีฬามืออาชีพซ้อมมากกว่าแข่งจริง เราต้องวัดระดับตัวเองว่าเราอยู่ในระดับไหน อย่างเช่นนักกีฬาก็จะมีระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ระดับประเทศ ระดับโลก เราซ้อมอยู่ในระดับไหน ไม่ต้องไปวัดว่าเราเป็นเทรดเดอร์อยู่ในระดับไหน เราวัดจากการซ้อม เราซ้อมเข้มข้นแค่ไหน เราทำตามเงื่อนไขได้สมบูรณ์แบบแค่ไหน เรา เอส แอล ตามที่ควร เอส แอล ไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้คนที่กดไลค์กดติดตามช่อง Kc Forex Trading ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเทรดได้กำไร มีวินัย ร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ